มีคำถามหนึ่งเมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามันจะเบอร์เบอร์นี่คือเห็นว่ามันเบลอครับ
มัน เป็นความคิดไง
ครับ
คือความคิดของเราเนี่ย เป็นพวกที่แบบว่า คิดแบบไม่ชัดเจน คือเวลาที่เรามีจุดหมายแน่ชัดมีความรู้แน่ชัดแล้วเราจะรู้สึกว่าเราโฟกัสได้เราก็เป็นสมาธิกับงานได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ เรารู้สึก ว่าเรารู้ไม่ครบรู้ไม่ชัด รู้ไม่ละเอียดพอ มันจะคิดแบบว่างเปล่ามันจะคิดแบบแบงค์ คลื่นความคิดเนี่ยมันจะกระโดดจากคิดแบบชัดเจนแบบรับรู้เนี่ยกลายเป็น จดจ่ออยู่กับอะไรก็ไม่รู้ มันมีอาการจ่ออยู่อะไรก็ไม่รู้เฉยๆเหมือนอย่างเมื่อกี้ตอนฟังพี่พูดแค่2ประโยคเนี่ย
ครับ
แต่เรามีความคิดแทรกขึ้นมาไง
ครับ
แทรกขึ้นมานิดเดียวเนี่ยแล้วไอ้ความคิดตรงนั้นเนี่ย นะมันจุดชนวนให้จิตของเรามันยืดออกไป แบบอยู่ในช่วงแบงค์น่ะ อยู่ในช่วงไม่รับรู้อะไรเลย มันเหมือนเรากำลังพยายามคิดพยายามตั้งใจฟังพี่พยายามทำตามไปด้วยแล้วไม่รู้จะจับอะไรกันแน่
ครับ
มันสับสน ในช่วงของความสับสนเนี่ยทำให้เหมือนกับขาดการติดต่อกับโลกภายนอกไปชั่วคราว ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย เหมือนกับ disconnect จากโลกภายนอกไป เฉยๆ คล้ายๆเข้าไปอยู่ในห้วง ของอารมณ์ที่มันว่างเปล่า มันไม่รู้จะคิดอะไรมันไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไรกันแน่ หรือแม้กระทั่งอยากได้อะไรกันแน่ เนี่ยตัวนี้มันพอก่อตัวมากๆขึ้นแล้วเนี่ยมันกลายเป็นอารมณ์วกวนไม่รู้จบ มันกลายเป็นนิสัยทางจิต นิสัยทางจิตแบบหนึ่งคือ คิดแบบไม่รู้จะคิดอะไร มันเหมือนเรามีภาระอะไรอยู่ แต่ไม่รู้ว่าภาระอะไร
ครับ
เหมือนเราทำอะไรค้างไว้ไม่เสร็จ แล้วมันทำให้ไม่สบายใจ คือบางทีมันก็มีเรื่องอยู่ อย่างบางทีเรารับผิดชอบมีภาระอะไรเงี้ยแล้วอย่างที่พี่บอกบางทีมันไม่เต็มใจ มันก็เหมือนกับกักไว้ แล้วก็ ใจหนึ่งเนี่ยอยากจะรับผิดชอบให้จบ แต่อีกใจหนึ่ง มันไม่อยาก คือมันขัดแย้งกันอยู่ ระหว่างความคิดกับความรู้สึกที่แท้จริง ทีนี้ถ้าเราเห็นไอ้ช่วงแบงค์แบบนี้บ่อยๆในระหว่างวัน
ครับ
พอเกิดช่วงหายไปเนี่ยเราก็กลับมาหายใจทิ้ง ลมหายใจเนี่ยเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของสติ พอเราหายใจได้เนี่ยแล้วรู้ว่านี่ลมหายใจเข้านี่ลมหายใจออก มันไม่ต้องถามใครเลยว่าเรารู้ถูกหรือรู้ผิด มันถูกอยู่แน่ๆ และเป็นปัจจุบันอยู่แน่ๆแต่ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีความคิดของเราไปบล็อก
ครับ
สติของเราคือมามัวแต่นั่งคิดยืนคิดว่าจะทำอะไรดีจะเอายังไงดี หรือว่า เรามีห่วงเรามีพะวงอะไรกันแน่ บางทีมันตามเข้าไปในความฝันเลยนะ ไม่เหมือนตื่นขึ้นมาแล้วเอ๊ะเมื่อกี้ มันคล้ายๆกับว่าติดค้างอะไรอยู่ในฝัน นึกไม่ออก เคยรู้สึกไหมตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรติดค้าง
เคยรู้สึก
เสร็จแล้ว สืบดูมันนึกไม่ออกเพราะมันจำความฝันไม่ได้ มันมีแต่อาการว่า โยงอยู่ระหว่างช่วงตื่นกับช่วงหลับ เสร็จแล้วเราก็ไม่สบายใจอยู่ลึกๆคล้ายๆกับคนที่ทำอะไรไม่เสร็จอยู่ตลอดเวลา
อย่างนี้ต้องดูความอึดอัดต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ถ้าจำไม่ได้ว่าพี่พูดอะไรมาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมีคนเอาคลิปไปแล้วน้องลองฟังอีกที
ครับผม
พอฟังอีกทีเนี่ยมันจะเข้าใจมากขึ้น เพราะอันนี้ฟังแล้วมันยังคือครั้งแรกเนี่ยฟังแล้วมันจะยังงงๆอยู่ แต่โอเคคือเมื่อกี้เราเข้าใจพอยท์ที่สำคัญที่สุดของเราไปแล้วนั่นก็คือว่า เวลาเกิด ช่วงอึดอัด ช่วงที่มันรู้สึกแบงค์ช่วงที่รู้สึกว่ามันคาใจเหมือนทำอะไรไม่จบทำอะไรไม่เสร็จ
ครับ
เราจะดูมันยังไงนะก็ดูโดยความเป็นอะไรที่มันมาเกาะอยู่แล้วก็ยอมรับ keyword คืออย่าพยายามแก้แต่ให้ยอมรับว่ามีภาวะอึดอัดแบบนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วเวลาทำอะไรหรือเผชิญหน้ากับใครถ้าเกิดความรู้สึกอึดอัดถ้าเกิดความรู้สึกไม่ชอบใจไม่เต็มใจไม่อยากเข้าไปตรงนั้น อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เราจะมี คนอยู่หลายคนที่เราไม่อยากเข้าไปอยู่ตรงหน้าเขา พอเข้าไปแล้วมันรู้สึกเหมือนกับ ทำอะไรไม่ถูก หรือว่าไม่เต็มใจ ที่จะ คือได้แต่ ไปถึงก็ไป รับคำสั่งอะไรแบบนี้คือแบบนั้นเนี่ย เป็นภาวะที่เราไม่ชอบ
ครับ
มันเหมือนบีบตัวเอง ให้อยู่ในภาวะจำยอม พอบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ย มันกลายเป็นภาวะปฏิเสธแบบหนึ่ง คือ มันก็มีตัวหนึ่ง ที่คอยห้าม ไม่ให้ตัวเองเนี่ย ไปทำในสิ่งที่ต้องทำ เข้าใจไหมคือ ใจจริงๆของเราเราไม่อยากคุยกับเขา แต่เวลาที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเราทำท่าประหนึ่งว่า โอเค
ครับ
เข้าใจว่าคือแบบมีอาการที่เหมือนกับโอเคทุกอย่าง ซึ่งมันค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเป็นความขัดแย้ง ระหว่างความรู้สึกที่แท้จริงกับท่าทีที่แสดงออก มันเป็นคนละคนกัน คือบางคนเนี่ย เขาจะใช้วิธี แบบ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหม่อลอยไปทางอื่น หรือไม่ก็หนีด้วยการ ที่ฟุ้งซ่าน อะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยจะมีลักษณะกดตัวเอง ให้มีสภาพนิ่งอยู่ เหมือนกับยอมรับทุกประการ เหมือนกับโอเคทุกประการ แต่ข้างในไม่โอเค แต่ละคนเนี่ยมันจะมีวิธีจัดการกับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แตกต่างกันไปและส่วนใหญ่ใช้วิธีหลบหนี เพียงแต่วิธีหลบหนีแบบของเราเนี่ยเป็นวิธีกดตัวเองให้ยอมรับสภาพ นึกออกไหม ใจของเราอ่ะ มันต้องการที่จะไปที่อื่น แต่เราบังคับให้ท่าทีของเราเนี่ยมันสามารถยอมรับที่จะอยู่ในสภาพตรงนั้น จิตข้างในกับจิตข้างนอกมันต่างกันเอ้ยจิตข้างในกับกายข้างนอกมันต่างกัน พอเราเข้าใจที่มาที่ไป ของความอึดอัด เราก็จะรู้ว่าจะสังเกตตอนไหน นะ
ครับผม